สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราจะมาดู ในเรื่องของ MMDVM hotspot นะครับ ซึ่ง MMDVM hotspot นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ Pi Star นะครับ ตัวนี้ของผมเป็น Pi Zero นะครับ แล้วก็เป็น MMDVM นะครับ ประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ SD card นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลงโปรแกรมนะครับ บางเครื่องนะครับมี SD card micro SD card นะครับ ก็ให้เป็น SD card เสียบเข้าไปแล้วก็ไปเสียบในคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการประกอบก็ จับใส่ นะครับ จับใส่ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆจับใส่ แล้วก็นำสาย พลังงานเข้ามาเสียบนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการลงโปรแกรมนะครับ ครับสำหรับวิธีการลงโปรแกรมนะครับ ให้เรานะครับไปโหลดโปรแกรมตัวนี้มาก่อนนะครับ เวลา โหลดโปรแกรมตัวนี้นะครับ เพื่อไว้ Flash OS นะครับ กดเข้าไปดาวน์โหลด นะครับก็จะมาประมาณนี้นะครับ ให้เลือกนะครับ for Windows for Windows นะครับของผมเป็น Windows นะครับ 68 32 บิตกับ 64 บิตนะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งนะครับ เราก็ลงโปรแกรมตามปกตินะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือ เข้าไปโหลดนะครับ Pi-Star นะครับ Pi-Star ในเว็บนะครับ ในลิงก์ที่มีดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด Pi-Star นะครับ คราวนี้นะครับเราของเรานะครับของผมเป็น Raspberry Pi นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เวอร์ชัน 2024 เวอร์ชัน 4.18 4.22 4.23 นะครับ ของผมนะครับ แนะนำ ให้ท่านใช้ 4.22 นะครับ แล้วค่อยไปอัพเป็น 4.23 นะครับ 4.23 นี้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาในการ config เล็กๆนะครับ มัน config อะไรไม่ได้บางอย่างนะครับ ตัวนี้ก็โหลดนะครับ โหลดมาเหมือนปกตินะครับ โหลดเสร็จฟึบโหลดลงคอมนะครับ เมื่อโหลดไฟล์เสร็จนะครับ ก็ให้ไปเลือกไฟล์นะครับที่เราโหลดมานะครับ ผมใช้เวอร์ชัน 4.18 นะครับ ครับไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ หรือว่าแตกก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก SD card นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SD card ที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 64 จิกนะครับ ไม่ต้องเอาถึง 64 ก็ได้นะครับ เอาแค่ 16 จิกก็ได้นะครับ ต่ำๆนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แต่ขอให้เป็นคลาส10นะครับ เสร็จแล้วเลือกกด แฟลชนะครับ แฟลชก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ รอโปรแกรมทำงานครับ รอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งกำลังแฟลช SD card นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนตรวจสอบครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่เว็บ Pista นะครับ เข้าไปที่ Pista 2 Wi-Fi Builder นะครับ แล้วก็เข้าไป config นะครับ Wi-Fi ที่เป็น 2.4G นะครับ ของเรานะครับเช่นชื่อของผม test นะครับรหัสผ่านผม1-8นะครับแล้วกดส่งนะครับ แล้วนำไฟล์นี้นะครับ WPA นะครับ ไฟล์ WPA นะครับ เข้าไปไว้ในตัวไดบูทนะครับ ไปวางไว้ในไดบูทวางไว้ในไดบูทแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ถอด SD card ออกได้เลย SD card นะครับใส่มันจะมีช่องครับสำหรับใส่ SD card นะครับอยู่ด้านข้างใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วคราวนี้ก็เสียบสายจ่ายพลังงานเข้าไปนะครับ ก็จะมีการบูตนะครับ ถ้าของใครมีจอครับ มันก็จะง่ายนะครับ ต่อจอ ก็จะเริ่มกระบวนการบูตทำงานนะครับ เราก็จะเห็นขั้นตอนมัน ถ้าใครไม่มีก็ต้องนั่งรอนะครับ ประมาณ 5-10 นาที ให้มันบูตเสร็จนะครับ ก็จะปล่อยรันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าระบบจะรันเสร็จนะครับ ระบบรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ค่า Wi-Fi ไปแล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีตรงนี้นะครับ เป็นเลข IP นะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ คือ 192.168.173 นะครับ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับของคนที่ไม่มีหน้าจอนะครับ หรือว่าไม่สามารถเสียบ HDMI ได้นะครับ ก็จะใช้การสแกน IP นะครับ โดยพิมพ์ใน Google ว่า IP scan นะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้ครับ โปรแกรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใช้ในการค้นหาเลข IP นะครับ ของพิสตานะครับ คนในระบบค้นหาในวงแลนนะครับ ก็คือต่อ Wi-Fi นะก็จะขึ้นมานะครับ 192.168.173 นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ 192.168.173 เข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีการ config อะไรใดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้จะเป็นพิสตานะครับ ส่วนรหัสนะครับ รหัสก็จะเป็น Raspberry นะครับ พิสตา Raspberry นะครับ การตั้งค่านะครับ อย่างแรกก็คือ MMDVM นะครับ จะเป็น Simplex กับ Duplex นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น Simplex นะครับ Hostname จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ Call sign นะครับ อันนี้กด Apply ก่อน ตั้งค่าไปก่อน มาตั้งค่าเสร็จนะครับ MMDVM ก็จะมีโหมดฟังก์ชันนะครับ DMR mode กดเปิดนะครับ กด Apply ครับแล้วก็มาตั้งพวก call sign นะครับ มาตั้งพวก call sign ของเรา Radio ID นะครับ เอามาจากไหนนะครับ เอามาจากเว็บ Radio ID นะครับของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ของเราจะไม่เหมือนกันนะครับ คลื่นความถี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ ผมจะใช้ 146.0 เมกะเฮิรตซ์ Latitude Longitude ตัวนี้จะตั้งก็ได้ ไม่ตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้ Radio Modem Type นะครับ บางคนนะครับ บางคนบอกว่าเลือก บางคนอาจจะเลือก Raspberry Pi Hat ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเลือก MMDVM นะครับ เลือกตัวไหนแล้วมันใช้ได้ ก็ใช้ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิด EPIS นะครับ ก็คือให้แสดงตำแหน่งของ MMDVM นะครับ Time Zone Asia Bangkok นะครับ ภาษานะครับ ภาษาไทย กด Apply จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ค่อนข้างอ่านง่ายนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ DMR Master นะครับ ให้เลือก DMR Gateway นะครับ บางคนอาจจะเลือกเป็น BM อะไรล่ะ มาเลเซีย แล้วก็ Hotspot Security นะครับ ตัว Hotspot Security นะครับ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ใน Bandmeister นะครับ เว็บ Bandmeister นะครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปในเว็บ Bandmeister นะครับ แล้วก็ไปตรงเกือบเมนูสุดท้ายนะครับ Self Care นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Hotspot Security ของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ให้นำมาใส่นะครับในค่า config นะครับ อย่างของผมก็จะเป็นใส่ลงไป ถ้าเราใส่ไม่ถูกก็ จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ตัวนี้ เลือกนะครับ เป็น 1 เป็น 2 ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนมีหลายอันนะครับ เลือกได้ เลือกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น DMR Gateway ก็แล้วกัน กดยืนยัน ตัวนี้เปลี่ยนเป็น มาเลเซีย ใส่รหัสเข้าไป ใส่เข้าไป เลือก8นะครับ กดยืนยัน ตัวนี้ผมตั้งค่าไว้เผื่อเปิด XLX นะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ไปดู ที่แผงควบคุมนะครับ DMR Network นะครับ เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดู นะครับ เข้ามาโหมดการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตนะครับ อันนี้ให้เราอัปเดต ข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ อัปเดตเสร็จแล้ว เรามาลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมลองตั้งความถี่ไปที่ 1466250 นะครับ ผมลองส่งไปที่ Talk Group 990099 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ครับ เราจะมาดูนะครับว่า Hotspot เราใช้ได้ไหมนะครับ เมื่อเราตั้งค่า config อะไรเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ให้ดูที่ ตรงนี้ครับ สีเขียวหรือเปล่านะครับ เชื่อมต่อ เรียบร้อยสีเขียวไหมนะครับ อย่างที่2นะครับ เข้าเว็บ Bandmeister นะครับ ดู ถ้าที่เรา config ไว้เป็นสีเขียวหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่า connect ได้นะครับ เรากดส่งครับ จะเป็นสีฟ้า ผมส่งไป 520997 นะครับ อันนี้ทดสอบ 1 2 3 4 ผมส่งไป 520997 นะครับ อันนี้ทั้งสอง 1 2 3 4 ครับ ตัวนี้ก็แสดงว่าออกได้แล้วนะครับ เราก็สามารถตั้งช่องตั้งอะไรจากหน้าเครื่องแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ เพื่อให้ออกตามช่องต่างๆออกครับ แล้วก็ท้ายคลิปก็จะเป็นวิธีการอัปเดตนะครับ พอดีผมอัดวิดีโอไว้แล้วมันไม่มีเสียง ยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับ วิธีการประกอบ hotspot แล้วก็เซต hotspot เบื้องต้นนะครับ ก็ลองเล่นดูครับ ลองทำดูครับ เดี๋ยวก็ทำได้เองครับ ยังไงด้วยความขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ